นี่คือสามแยกบางปะแก้วนะครับนี่โอ้โหเขา ตัดแต่งต้นไม้ได้สวยงามจริงๆ ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับกับ Bao rin นะครับ นี่รถเมล์สายสามสิบเจ็ดนะเนี่ย สมาร์ทบัสนะครับวิ่งจากแจงร้อนไป ไปมหานาคนะครับโบเบเลย สายสามสิบเจ็ดสายแปดสิบสองนะครับ อ่าก็เป็นถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ฝั่งขาเข้า ก็เป็นซอยต้นๆแล้วล่ะสุขสวัสดิ์ นี่ก็ตา ก็มีตลาดเช้ากันนะครับแถวนี้สุขสวัสดิ์ซอยหก แล้วก็ตลาดอินดี้นะครับ เดี๋ยวนี้เขาปิดนะช่วงโควิดเนี่ยอะไรอะไรตลาดใหญ่ๆนี่เขาปิดหมดนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น แยกนะครับแยกดาวคะนอง คลองดาวคะนอง ผมจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนจอมทองนะครับ วันนี้มาจัดให้ตามคำขอนะครับของพี่น้อง เอฟ ซี ย่านฝั่งธนนะครับ อยากให้รีวิวนะครับ วุฒากาศไปตลาดโพนะครับผม เริ่มจากจอมทองก่อนนะครับนี่ เป็นถนนจอมทองนะครับ มุ่งหน้าไป เอกชัยนะครับเป็นฝั่งขาออก ก็เป็นครั้งที่สามนะครับสำหรับถนนจอมทอง ที่มารีวิวให้ดูกัน ก็เป็นถนนสี่เลนนะครับ จาก แยกดาวคะนองนะครับไปถึงแยกจอมทองก็ ก็ไม่ไกลมากนะครับแล้วก็ไปต่อที่เอกชัย กับ วุฒากาศนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ รถก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่ากำลังดีนะครับ บรรยากาศยามเช้าแบบนี้ ถ้าสายๆหน่อยก็มันก็จะร้อนนะครับ แล้วก็รถก็จะเยอะ ก็มาถึงตลาดจอมทองนะครับแหมคึกคักจริงๆ ดูสิ มอเตอร์ไซค์วินจอดเป็นแถวเลยนะครับ ตลาดจอมทอง มีขายของกันนะครับ หลาย ทั้งเป็นปูพื้นทั้งขายของสด ของอะไร ข้างหน้าก็จะเป็นแยกจอมทองนะครับ ตรงไปก็จะไป บางบอนเอกชัย ผมจะเลี้ยวขวาไปวุฒากาศนะครับ นี่คือแยกจอมทอง ตรงไปก็ไปข้ามคลองด่านนะครับ ไปเอกชัย วัดไซวัดสิงห์บางบอนอย่างเงี้ย โอ้มีรถ ซูโมรุนะครับวิ่งกันรถสี่ล้อเล็กดูสิ เป็นรถโดยสารประจำทางเข้าไปเลยนะครับสำหรับสี่ล้อเล็ก เลี้ยวขวานะครับเข้าถนนวุฒากาศ จากแยกจอมทองนะครับ ก็พี่น้องก็ขอไว้นะครับหลายๆที่นะครับผมก็จะพยายาม ทยอยจัดให้นะครับ มันก็มี เฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับที่ผมหยุด วันธรรมดาก็ไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่นะครับเพราะทำงาน นอกจากว่าวิ่งส่งของนะครับแล้วก็ รีวิวไปด้วยอย่างเงี้ย ถนนวุฒากาศนะครับ ก็ไปเทิดไทยนะครับไปตลาดภู ไปบางยี่เรือนะครับวงเวียนใหญ่เพชรเกษมเนี่ยมันไปกันนะ อันนี้ก็เป็นทางรถไฟนะ สายวงเวียนใหญ่ สมุทรสาคร วัดโรงเรียนวัดนางนองนะครับ ก็เป็นถนนสี่เลนเหมือนกันนะวิ่งสวนกันฝั่งละสอง สำหรับถนนวุฒากาศนะครับ วุฒากาศสี่สิบสาม รถเมล์สายตองหนึ่ง สะพานข้างบนนี่ก็เป็น เส้นทางรถไฟฟ้านะครับ สายสีเขียวแล้วก็ ถนนราชพฤกษ์นะครับสำหรับสะพานที่เห็นอยู่ข้างข้างหน้านี้ ถ้าเราออกซ้ายไป เลี้ยวซ้ายตรงนี้เราก็จะไปเพชรเกษมไป บางหว่านะครับ หรือว่าไปราชพฤกษ์เนี้ย ตรงไปนะครับถนนวุฒากาศ ภาพก็ย้อนแสงนะ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ พระก็ยังบิณฑบาตอยู่เลยนะครับ ยังไม่แปดโมงนะ ตลาดเช้าปากซอยวุฒากาศสิบสาม เข้าไปข้างในนู้นนะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับบรรยากาศ จากดาวคะนองนะครับ มาถนนจอมทองแล้วก็มาวุฒากาศนะครับข้างหน้าก็จะเป็นแยกวุฒากาศ เลี้ยวซ้ายก็ พัฒนาการนะครับเลี้ยวขวาก็เทิดไทย ก็เป็นถนนเทิดไทยแหละทั้งขวาทั้งซ้ายนะครับ อุ้ยเต็มเต็ม ตอนนี้ผมอยู่ตลาดโพนะครับนี่ ข้างบนก็จะเป็นสะพานนะครับ อันนี้คือตลาดพูนะครับนี่ ถนนเทิดไทยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสถานีรถไฟตลาดพูด้วยนะ นี่คือแยกตลาดพูนะครับ ก็มาจัดให้นะครับตามคำแนะนำหรือคำขอของพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อยากจะให้รีวิว แถวตลาดพูวุฒากาศนะครับ วันนี้ก็มารีวิวให้นะครับ มุ่งหน้าไปวุฒากาศนะครับไปจอมทอง ภาพมันจะได้ไม่ย้อนแสงนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ถนนเทิดไทยนะครับ ถนนเทิดไทยก็ ตรงไปตรงไปนู่นนะครับไป ครั้งก่อนผมก็รีวิวไปแล้ว แต่ว่า ผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับนี่คือสามแยกวุฒากาศนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนวุฒากาศ ก็บรรยากาศดีนะครับถนนวุฒากาศถนนเทิดไทย แถวตลาดพูแถววุฒากาศนี่ครับ ก็เป็นถนน แคบๆนะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่เพราะว่าถนนนี้มันสร้างมาตั้งแต่สมัย สร้างมาตั้งแต่สมัยนู้นนะครับนานแล้วล่ะ <laughs> ถนนที่สร้างมาตั้งแต่ยุคก่อนๆมันจะไม่ค่อยกว้างนะครับ ถนน เทิดไทย วุฒากาศจอมทองเนี่ยก็เป็นถนนสี่เลน ถนนเจริญกรุงอย่างเงี้ย ก็ยังเป็นถนนสี่เลนเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนราชพฤกษ์นะสะพานข้างบนเนี่ย ก็เป็นสถานีวุฒากาศด้วยนะครับฝั่งขวา สถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียว เนี่ยครับรถเมล์สายตองหนึ่งนะเขาก็วิ่งวนนะครับจาก เจริญนครมาดาวคะนองมา วุฒากาศตลาดพูวงเวียนใหญ่นะครับ แล้วก็มีซูมารุสี่ล้อเล็กนะครับวิ่ง โดยสารใน จากดาวคะนองมาจอมทองตลาดพูอย่างเงี้ยนะครับวัดสิงห์วัดอะไรพวกนี้ มีแต่รถสี่ล้อเล็ก อันนี้คือถนนวุฒากาศนะครับ เมื่อก่อนนี่ผมก็มาบ่อยนะวุฒากาศเนี่ยเอา ตอนที่ทำงานอยู่นะครับเอารถมาตรวจสภาพมาอะไรอย่างเงี้ยแถวเนี้ยวุฒากาศสี่สิบสาม เดี๋ยวนี้มัน ที่ตรวจสภาพรถ มันก็มีเยอะนะครับสมัยก่อนมันจะมีอยู่ตรงเนี่ยปั๊มปตทเนี่ย ตรวจสภาพรถนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมาแล้วที่ไหนก็มี ยิ่งอยู่แถวขนส่งนี่ยิ่งเยอะนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่เคยทำงานนะครับอยู่แถวตลาดพูวุฒากาศนะครับ จอมทอง วันนี้มารีวิวให้ดูนะครับ นี่โรงเรียนวัดหนังนะเข้าไปทางขวา วัดนางนองวัดหนัง เขาเขียนป้ายไว้ตะกี้นี้ แล้วก็เป็นทางรถไฟนะครับนี่ ตัดทางรถไฟไป สายวงเวียนใหญ่ บรรยากาศถนนวุฒากาศนะครับวันนี้ กรุงเทพย่านฝั่งธน นำมาฝากกันนะครับ ไม่ได้ไปฝั่งพระนครไม่ได้ไปฝั่งตะวันออกนะครับ วิ่งอยู่ฝั่งธนวันนี้ จาก แยกตลาดพูนะครับมาแยกวุฒากาศแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นแยกจอมทองนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปออกดาวคะนอง นี่ครับมาตรงนี้ก็มาถึงถนนจอม